ชีวิตการเป็นพรานล่าสัตว์ เจอเจอมาแล้วหลายรูปแบบ และหลากหลายวิธีการการล่าสัตว์ของแต่ละบุคคล รวมทั้งการหาที่พักเพื่อดักยิงสัตว์ป่า หลายรายก็ใช้วิธีการนั่งห้างเป็นหลัก หรือไม่ก็มีบ้างหากว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่เอื้ออำนวย อย่างกับพรานเดียวที่เข้าไปล่าสัตว์เป็นประจำ ส่วนมากก็จะนั่งห้างดักยิงสัตว์เพราะว่าสะดวกและปลอดภัยที่สุด แต่เมื่อครั้งที่เข้าไปพบกับพายุฝนที่กระหน่ำเทลงมาแบบไม่มีปี่ไม่ขลุ่ย ในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนั้นที่เหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าจนถึงที่หมาย ยังไม่ทันที่จะได้จัดเตรียมหาที่พักหรือหาร่องรอยอะไร สุดท้ายแล้วก็ต้องรีบเดินจ้ำอ้าวเข้าไปทางฝั่งเขาเพราะสายฝนสายลมเริ่มที่จะรุนแรงมากขึ้น จำได้ว่าเคยเห็นปากถ้ำเล็กๆอยู่ หลายครั้งที่ผ่านเข้ามาแต่ก็ไม่เคยได้เข้าไปแม้แต่ครั้งเดียวเกรงว่าจะมีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ด้านในและเป็นอันตรายได้ แต่ว่าครั้งนี้สุดวิสัยเกินที่จะหาที่หลบซ่อนได้ทัน หรืออาจจะมีน้ำป่าทะลักลงมาซ้ำเติมเข้าให้อีก เลือกยามก่อนที่จะเข้าไปล่าสัตว์ก็ดูฟ้าดูฝนมาเป็นอย่างดี หากว่ามีเขามาก่อนก็คงจะไม่เข้ามาเด็ดขาด ยังไงก็คงต้องอาศัยถ้ำนี้ซะก่อนเพื่อความปลอดภัย ก็มีเพียงแค่ไฟเท่านั้นที่จะป้องกันสัตว์ร้ายไม่ให้เข้ามาใกล้ได้ เศษไม้ท่อนไม้ที่อยู่ปากถ้ำก็มีอยู่กลาดเกลื่อน สามารถที่จะลากติดมือเอาเข้าไปด้วยได้และออกมาขนเข้าไปเพิ่มไว้อีกเพื่อความไม่ประมาท ไฟจะกันได้ทั้งสัตว์ร้ายและความหนาวเหน็บที่ดูท่าสายฝนจะไม่หยุดเอาง่ายๆความมืดเริ่มปกคลุมและมองไม่เห็นภายในถ้ำได้ถนัดนัก เลยต้องจัดแจงรีบก่อกองไฟขึ้นทันทีเพื่อให้ชิดกับผนังเอาไว้จะได้ป้องกันเพียงด้านเดียวหากว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าฟืนจะเปียกชื้นจากน้ำแต่ก็ไม่เกินความสามารถของพรานเดียวไปได้ พอแสงสว่างจากกองไฟสาดส่องเข้าไป ก็รู้ว่าถ้ำนั่นมันไม่ใช่ถ้ำเล็กๆเหมือนอย่างที่เห็นตรงที่ปากถ้ำเสียงประกายไฟแตกเปี้ยปะดังสะท้อนลึกเข้าไปด้านใน ดูท่าว่าน่าจะใหญ่โตไม่ใช่น้อย นึกหวั่นวันขึ้นมาทันทีเพราะไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ด้านไหนบ้าง แม้จะเติบโตขึ้นมาไม่ไกลจากผืนป่ามากนักแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องราวเล่าขานอะไรเกี่ยวกับถ้ำแห่งนี้ อาจจะเป็นที่ปากถ้ำ หากว่าดูเผินๆมันเหมือนกับเป็นแค่โพรงหินเล็กๆเท่านั้นก็เลยไม่ได้เป็นจุดสนใจให้ใครเข้ามาดู เพราะต่างก็คิดว่าน่าจะเป็นที่หลบซ่อนตัวของสัตว์บางอย่าง พรานเดี่ยวนั้นไม่กล้าแม้แต่จะสาวเท้าเข้าไปดูด้านใน ที่ดูคดเคี้ยวเลี้ยวไปมาทางซ้ายบ้างขวาบ้าง เพราะดูว่ามันมืด มองไปจนสุดสายตาเกินจะคาดเดาได้ไม่รู้ว่าปลายถ้ำจะโผล่ทางไหนแต่รู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่ถ้ำตัน เพราะว่ามีลมออกมาปะทะกับใบหน้าอยู่เป็นระยะระยะแถมมีกลิ่นอับเหม็นสารพัดกลิ่นจนไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นของอะไรบ้าง ที่คงจะไม่เคยถูกแสงแดดแผดเผามาชั่วกาลนานมาแล้ว มันบอกอารมณ์ไม่ถูกจริงๆในเวลานั้นพยายามสมไฟให้สว่างอยู่ตลอดเวลาน่าจะเป็นดีที่สุด เกินกว่าที่จะทำอะไรได้อีกเสียงลมเสียงฝนที่ดังจนไม่สามารถจับเสียงผิดปกติอะไร ที่ด้านในถ้ำได้แม้แต่เสียงเดียว แม้ว่าพรานเดียวจะเป็นพรานที่เข้าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียวเรื่อยมาก็ถือว่า เป็นพรานหนุ่มที่มีใจกล้าไม่ใช่น้อย แต่ว่าทุกครั้งที่เข้ามานั่นอยู่บนนางห้างเลยไม่ได้รู้สึกหวาดหวั่นกลัวอะไรเพราะอันตรายไม่สามารถย่ำกายขึ้นไปด้านบนได้ ครั้งนี้มันทำให้หวาดหวั่น อย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ที่ต้องเข้ามาอยู่ในที่ที่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านในด้วย สายฝนกับลมกระหน่ำลงมาเกือบจะเที่ยงคืนจึงได้หยุด เหลือเพียงแค่เสียงหยดน้ำที่กระทบกับใบไม้ ดังปอแปะปอแปะอยู่ด้านนอกถ้ำ ไม่นานก็มีเสียงจิ้งหรีดแมลงดังกบไปทั่วพื้นป่า แต่ว่าดังมาเพียงแค่ด้านเดียวคือด้านนอกถ้ำแต่ว่าในถ้ำนั้น เริ่มจะมีเสียงแตกหึมหึมคล้ายกับว่ามีนกหรือว่าค้างคาว ดังอยู่ด้านในถ้ำออกมา แต่ว่าคงจะบินออกไปทางไหนสักทางเป็นแน่ คงจะไม่ออกมาทางที่มีแสงไฟ แต่เมื่อเพ่งมองเข้าไปด้านในที่มีความมืดนั่น จนสายตาเริ่มชักจะชินก็เห็นบางอย่างคล้ายกับดวงตาจ้องมองออกมาเป็นดวงตาเล็กๆสองดวง พลานเดียวถึงกับเย็นสันหลังวาบขึ้นมาทันที หากว่าเป็นสัตว์นั้นไม่ได้กลัวเพราะเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว และรู้ว่ามันคงไม่เข้ามาใกล้แสงไฟเป็นแน่แต่หากว่าไม่ใช่สัตว์อย่างที่คิดไว้คงได้วิ่งกันป่าราบกับเขานี้ละ เข้าป่ามาจนทั่วไปหมดแล้วก็ยังไม่เคยเจอผีสางที่ไหนแม้แต่ตัวเดียว ยอมรับเลยว่าครั้งนี้รู้สึกกลัวมากเพราะไม่รู้ว่าอยู่ในสถานที่ที่รู้สึกว่า ไม่มีความปลอดภัยซะเลยแบบนี้มาก่อน ปืนที่อยู่ในมือของพรานเดียวก็กำไว้แน่นแทบจะไม่ปล่อย เหมือนว่าเจ้าของตาคู่นั้นจะจ้องมองอยู่นานจนเริ่มจะขยับเข้ามาใกล้อย่างช้าๆในที่สุด ก็ปรากฏกายให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ทำให้พรานเดี่ยวรู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันทีเพราะผู้ที่ออกมาจากความมืดนั่นเป็นคน ที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นนักบวชหรือไม่ก็ฤาษีชีไพรที่รู้จักกัน ดูไว้แล้วน่าจะสักหกสิบกว่าแต่ก็ดูทะมัดทะแมงมากกว่าอายุ ดูท่าทางไม่ค่อยจะสู้แสงไฟแสงสว่างมากนัก เพราะเมื่อสุมไฟเข้าจนลุกโชนเมื่อเริ่มจะมอดกับผงะหงายหลบเข้าไปอีก ทำให้พรานเดี่ยวเริ่มชักจะสงสัยเพราะสายตาที่มองมาเหมือนจะไม่พอใจ แต่พอว่าเปลวไฟเริ่มลดลงก็เหมือนกับว่าคนผู้นั้นจะสงบลงไปด้วย แต่พอใส่ฟืนเข้าไปก็ผงะถอยออกไปอีก ได้แต่จ้องกันไปมาแบบนั้นไม่ถามไม่ไถ่ไม่มีใครทักใครก่อน จนร่างนั้นหายเข้าไปด้านใน ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มีเสียงฝีเท้าเดินเหยียบย่ำใบไม้อยู่ด้านนอกถ้ำ แต่มองออกไปไม่เห็นว่าเป็นตัวอะไร ในใจก็คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่าง ดีเลย ยังไงซะก็จะได้ไม่เสียเที่ยวเปล่า ยกปืนขึ้นมารอเจ้าของเสียงฝีเท้าให้เข้ามาใกล้ๆปล่อยให้เปลวไฟอ่อนลงไปเรื่อยๆจะได้ไม่เป็นที่ตกใจกับสัตว์ตัวนั้น จนเสียงฝีเท้านั่นใกล้เข้ามาด้านใน อีกฝั่งก็เหลือบไปเห็นชายที่อยู่ด้านในโผล่ออกมาอีกพร้อมกับร่างของอีกคนที่เข้ามาทางด้านนอก เป็นชายไว้ไล่เลี่ยกันกับคนแรกทำให้พรานเดียวเกิดอาการงงไปหมดว่าใครเป็นใคร และทั้งคู่ก็กำลังยืนจ้องตากันเขม็งแบบไม่ละสายตา ดูผู้ที่มาใหม่จะมีความก้าวร้าวมากกว่าผิดกับคนที่อยู่ด้านในเยอะ ซึ่งจะดูนิ่งๆสงบสงบ ไม่มีใครสนใจพรานเดียวที่อยู่ด้านข้างกองไฟติดกับผนังอีกด้าน อาจจะเป็นเพราะเปลวไฟหรือไม่ทั้งคู่ก็จ้องจะห้ำหั่นกันเองอยู่แล้ว ปล่อยให้พรานเดียวสุมไฟให้โชนขึ้น จะได้ทำให้เห็นอะไรได้ชัดมากขึ้นไปอีก ทั้งคู่พากันเลี่ยงออกไปอีกทางเพื่อให้ห่างเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้น ก่อนที่จะพุ่งเข้าหากันอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เห็นนั่นทำให้พรานเดียวแทบจะช็อกเพราะทั้งคู่นั้นได้กลายไปเป็นเสือไปต่อหน้าต่อตา เข้าโลมลันฟัดกันแบบเป็นพลวันอยู่ต่อหน้านั่นเอง ตัวที่มาจากด้านนอกนั่นจะเล็กกว่าและมีดวงตาแดงฉาน แต่ว่าตัวที่อยู่ด้านในนั่นดวงตาเป็นประกายราวกับเพชร พรานเดี่ยวมือไม้สั่นกำปืนไว้แน่นแต่ไม่ได้ยิงออกไป ถอยห่างจนชนกับผนังถ้ำเสือสองตัวฟัดกันกลิ้งไปกลิ้งมาออกไปด้านนอกถ้ำเสียงคำรามบวกกับเสียงกิ่งไม้ก้านไม้ที่แตกหักดังลั่นเข้ามา ความมืดไม่สามารถที่จะมองเห็นด้านนอกได้ มีแต่เสียงนั่นที่ดังอยู่แค่ไม่ถึงสิบนาทีก็สงบลง มีร่างหนึ่งโผล่เข้ามา ก็คือชายคนที่อยู่ด้านใน ในมือนั้นถืออะไรบางอย่างติดมือมาด้วย ก่อนที่จะโยนเข้ามาหาพรานเดียว แล้วก็เดินหายเข้าไปทางด้านในถ้ำ พรานเดียวทำท่าตกใจเล็กน้อย ก่อนจะเพ่งดูว่ามันคืออะไรแน่ ที่เห็นนั่นมันน่าจะเป็นเขี้ยวเสือ เพราะว่าเห็นมีเลือดนั้นติดอยู่ด้วย แต่ว่าลักษณะมันแวววาวเหมือนกับเพชร แต่ว่ามีแค่เขี้ยวเดียวเท่านั้น คาดว่าเสือตัวที่อยู่ด้านนอกคงจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังหวาดหวั่นกับคนที่อยู่ด้านใน แม้จะดูว่าไม่มีพิษมีภัยมากนัก นั่งระแวงอยู่แบบนั้นจนฟ้าสาง พรานเดียวก็รีบออกจากถ้ำไปทันที เห็นร่างชายคนที่อยู่ด้านนอกนั่นนอนตายอยู่ไม่ไกลมากนัก สภาพปากนั้นฉีกขาด และเขี้ยวถูกถอนออกไป มันได้มาอยู่ในย่ามของพรานเดียวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หันหน้าหันหลังเพื่อให้แน่ใจก่อนที่จะรีบออกไปจากที่นั่นโดยเร็ว และมารู้เรื่องของชายสองคนนั่นในภายหลัง ว่าทั้งคู่นั้นเป็นศิษย์อาจารย์กัน แต่ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน ผู้ที่เป็นอาจารย์ได้ไปร่ำเรียนวิชาและฝึกภาวนาอยู่หลายที่ ก่อนที่จะกลับมาอยู่หมู่บ้าน ซึ่งอยู่ถัดออกไปอีกด้านของป่า ชายคนที่เป็นเพื่อนก็เลยมาขอร่ำเรียนวิชาด้วย และสำเร็จไปหลายอย่างเช่นวิชาเสือสมิง แต่กลับทำผิดข้อห้ามเลยได้ไปกินคนในหมู่บ้านเข้า แล้วที่สุดก็หายตัวไปด้วยกันทั้งคู่ คาดว่าผู้ที่เป็นอาจารย์คงจะตามล่าศิษย์และหลบเข้าไปนั่งภาวนาอยู่ภายในถ้ำนั่น และคนที่เป็นศิษย์ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในผืนป่า และตามพรานเดี่ยวไปจนถึงถ้ำแห่งนั้นเพื่อจะจับกินเป็นอาหาร แต่กลับมาพบเจอกันเข้าจนได้ เขี้ยวเสือสมิงที่พรานเดี่ยวได้มานั่น น่าจะเป็นที่บรรจุวิชาอาคมทั้งหมดของเสือสมิงตนนั้นไว้ พรานเดี่ยวจึงได้เก็บไว้เป็นอย่างดี จุดหมายที่พรานล่าสัตว์ส่วนมากมักจะพากันเข้าไป เพื่อดักยิงสัตว์หรือว่านั่งห้างยิงสัตว์นั้น หลักๆเลยก็จะเป็นโป่งดินที่มีอยู่เกือบๆทุกผืนป่า หรือไม่กระดาน หรือที่เรียกอีกอย่างก็คือทางผ่านของสัตว์ที่ใช้เดินผ่านเส้นนั้นเป็นประจำ เฉพาะสัตว์นั้นๆ อย่างชื่อที่เคยได้ยินกันคุ้นหูคุ้นตา เช่นด่านช้างเป็นต้น แต่จุดที่พรานนองมักจะเข้าไปดักยิงสัตว์อยู่ในป่าในหลายๆที่ ก็มักจะเลือกเอาโป่งเป็นหลัก เพราะการที่ชอบเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียวนั้นจะใช้การนั่งห้างซึ่งมันจะเป็นการปลอดภัยที่สุด แต่การซุ่มด่านนั้นหากว่ามีพรานสองคนขึ้นไปก็จะทำได้สะดวก เพราะจะมีคนคอยระวังด้านหลังให้ด้วยจะเป็นการปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เคยมีพรานที่เข้าไปซุ่มด่านเพียงคนเดียวเพื่อจะดักยิงสัตว์ ที่ผ่านเส้นทางนั้นเป็นประจำจนต้องมาถูกเสือลายพาดก่อนลากไปกินซะก่อนที่จะได้ลั่นไกปืนเพื่อยิงหมูป่าตามที่ได้ตั้งใจไว้ เพราะที่ด่านนั่นก็ดันเป็นแหล่งหากินของเสือโคร่งในแถบนั้นอยู่ก่อนแล้ว ที่ชอบมาดักล่าเหยื่ออย่างหมูป่าเช่นเดียวกัน ซึ่งด่านที่ว่าก็อยู่เลยออกไปจากโป่งของพรานนองซึ่งนั่งห้างอยู่ เพียงแค่ไม่ถึงกิโลเมตรก่อนที่จะลงมาที่โป่ง พรานที่เข้ามาในป่าแถบนี้มักจะรู้กันเป็นอย่างดี เรื่องที่มีพรานถูกเสือลากไปกิน จึงได้มีการระมัดระวังตัวกันเป็นอย่างดีตลอดเวลาที่เหยียบย่างเข้ามาในผืนป่าตัวพรานน้องนั้นห่างหายจากการเข้าป่าไปเกือบเดือน ที่ต้องไปช่วยลูกเมียทำไร่ทำสวนบ้างตามกำลัง แม้ว่าจะมีลูกหลานอยู่หลายคนก็ตาม และทำแบบนั้นมาตั้งแต่เริ่มแรกที่มีครอบครัวใหม่ๆจนวัยย่างเข้าเกือบหกสิบปีเข้าไปแล้ว แต่ก็ไม่มีลูกหลานคนไหนที่ชอบการล่าสัตว์เหมือนกับพรานนอง ก็เลยไม่มีการสืบทอดหรือว่าถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ ด้วยกาลสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วไม่มีความเชื่อในเรื่องลึกลับใดๆที่หลงเหลืออยู่ในความคิดของเด็กรุ่นหลังๆอีก วิชาที่พรานนองมีและได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อและปู่ ก็คงต้องปล่อยให้สาบสูญ ไปในรุ่นของตนเองในที่สุดแต่ก็มีอยู่หลายครั้งที่ลูกๆจะผลัดเปลี่ยนกันเข้าป่ามากับพ่อ ไม่ได้คิดที่จะเข้ามาล่าสัตว์แต่เพียงเพื่อจะมาเป็นเพื่อนเพราะเห็นว่าพ่อนั้นเริ่มจะมีอายุมากขึ้นอาจจะเป็นลมเป็นแล้งจนมีอันตรายเกิดขึ้นในผืนป่าได้ที่ผ่านมาไม่มีใครห้าม ไม่ให้พ่อเข้าไปล่าสัตว์ในป่าได้แม้แต่คนเดียวกระทั่งกับแม่ที่อยู่กินกันมาหลายสิบปี เลยมีหลายครั้งที่ลูกๆมักจะผลัดเปลี่ยนกันเข้าป่า ไปกับพ่อด้วยตามที่พอจะมีเวลาและสะดวก ซึ่งในครั้งนี้ก็เหมือนกัน หลังจากที่ไร่สวนนั้นไม่ค่อยจะมีงานอะไรมากนัก เพราะตัวพ่อเองก็หยุดช่วยไปได้มากอยู่ ทิดลองซึ่งเป็นลูกชายคนที่สองก็เลยตามพ่อเข้าป่าไปด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกของทิดลองหรือว่าลูกคนอื่นๆที่ผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปในผืนป่าเป็นเพื่อนกับพ่อ แต่ได้ผ่านการเข้าป่าไปหลายครั้งมากแล้ว จนไม่ได้รู้สึกหวาดหวั่นหรือกลัวอะไร พรานนองนั้นก็ยังเลือกการนั่งห้างเหมือนอย่างทุกๆครั้งในการดักยิงสัตว์ เพราะทิดลองลูกชายนั้นไม่ได้รู้เรื่องของสัตว์ป่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ หากว่าจะเปลี่ยนไปล่าแบบอื่น และพรานนองเองก็ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนวิธีการล่าสัตว์เด็ดขาด แม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นพรานที่มีวิชาอาคมติดตัวอยู่พอสมควร และฝีมือนั้นก็เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป แต่ความไม่ประมาทนั้นย่อมไม่เกิดการพลาดพลั้งขึ้นมาในภายหลัง เมื่อความมืดเข้ามาปกคลุมจนทั่วทั้งผืนป่าสายตาของพรานนองก็จดจ้องมองไปที่โป่งเพียงอย่างเดียวเพื่อดูว่าจะมีสัตว์ตามที่ต้องการหรือไม่ เช่นสัตว์ที่ล่าเป็นประจำอย่างหมูป่า แต่ก็ยังไม่เห็นว่าจะลงมาที่โป่งแม้แต่ตัวเดียว นั่งจ้องอยู่แบบนั้น จนแทบจะไม่มองไปทางอื่น ยาฉุนถูกมวนและจุดไปมวนแล้วมวนเล่าแต่ก็สูบได้เพียงมวนละเปิด ก็ขีบนั่งมองจนเพลินไปเรื่อยหมดไปทีละมวนสองมวน กว่าจะมีหมูป่าให้ลงมายิงได้ก็เกือบจะตีหนึ่ง เหมือนจะหลงฝูงเข้ามาเพราะเห็นว่ามีเพียงแค่ตัวเดียวที่ตัวไม่ใหญ่มากนัก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่หมูป่าไม่ลงมากินโป่ง แต่ก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้อะไรเลย หลังเสียงปืนนัดแรกนั้น ระเบิดขึ้นท่ามกลางความเงียบ ทุกสรรพสิ่งก็เงียบสนิทหนักเข้าไปอีก ตั้งแต่บัดนั้นยันรุ่งสาง ก็ปลุกทิดลองลูกชายที่หลับแทบจะตลอดคืน เพื่อเตรียมจะปีนลงจากนั่งห้างสายตาก็เหลือบไปเห็นคนแปลกหน้ากำลังย่องเข้าไปที่หมูป่าที่ยิงได้ไว้ที่ริมโป่ง ถ้าจะเป็นขโมยเสียเป็นแน่ พลานนองถึงกับตะโกนร้องลั่นไล่ไปด้วยอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนักเพราะหมูป่าก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากนัก ยังจะแอบมาขโมยกันได้อีก คนแปลกหน้านั่นเมื่อได้ยินเสียงก็รีบถอยห่างออกไป โดยที่สายตาก็ยังชำเลืองมองหมูป่าตัวนั้นอยู่ จนสองพ่อลูกรีบพากันเดินเข้าไปใกล้โป่ง จึงได้เลี่ยงหายเข้าไปในป่าด้านหลัง แม้จะไม่ได้หมูป่าไปแต่ก็ทำให้พรานน้องนั้นรู้สึกฉุนอยู่ไม่น้อยเพราะพรานด้วยกันจะไม่ใช้วิธีแบบนี้แน่นอน ทิดลองจัดการจับหมูป่าพาดขึ้นบ่าแบกได้สบายสบาย แล้วก็พากันเดินเบี่ยงหน้ากลับไปทางทิศตะวันออกซึ่งเป็นทางออกเข้าหมู่บ้าน คล้อยหลังมานิดหน่อยพลานลองก็ยังหันไปมองหาชายผู้นั้นอยู่แต่ก็ไม่เห็น ทิดลองนั้นเดินนำไปก่อนยังไม่ทันจะพ้นจากเขตโป่ง ทั้งสองก็ต้องชะงักเพราะว่าด้านข้างนั้น เห็นมีเสือโคร่งลายพาดกรตัวเคือง หมอบคลานอยู่ข้างๆพงหญ้าด้านข้าง ห่างออกไปราวๆสักหกเจ็ดวาเตรียมจะกระโจนพุ่งเข้าใส่หากว่าไม่เห็นซะก่อน พอเห็นว่าสองพ่อลูกหยุดชะงักลง มันก็เดินย่องเข้าหาแล้วก็กระโจนจนสุดเท้า ทิดลองนั้นทรุดฮวบลงไปที่พื้นทันทีแทบจะเป็นลม จนแขนขานั้นอ่อนแรงลง เสียงปืนก็ดังสนั่นขึ้นพร้อมๆกับเสือที่กระเด็นไปตามแรงกระสุน แต่มันรีบลุกพรวดพราดขึ้นกระโจนเข้ามาอีกแต่เปลี่ยนเป้าหมายไปทางทิดลอง เมื่อเห็นว่าทิดลองนั้นเป็นเหยื่อที่อ่อนแอที่สุด พลานนองแม้จะแก่แต่ก็ยังพอคล่องตัวอยู่บ้างถลาเข้าไปแล้วฟาดด้วยด้ามปืนเข้าไปที่หัวเสียงดังพลัก พอดิบพอดีกับจังหวะที่เกือบจะถึงตัวทิดลองเสือร้ายนั่น คงจะรู้สึกมึนจนลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซมาแต่ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บอะไรทั้งจากคมกระสุนและที่หัวที่โดนฟาด เร็วเท่าความคิด พลานนองชักเอามีดหมอที่เหน็บเอวมาด้วย ออกมากระซวกแทงเข้าไปที่ลำคอจนมิดด้าม เสือร้ายนั่นถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด พอพลานนองชักมีดหมอออกเท่านั้น ทิดลองก็ร้องลั่นเพราะตกใจสุดขีดอีกครั้ง ร่างของเสือที่ถูกคมมีดหมอเข้าไป ได้กลับกลายร่างมาเป็นคนทันที และเป็นคนคนเดียวกันกับที่เข้าไปจะลักหมูป่าเมื่อสักครู่นอนดิ้นพล่านร้องขอชีวิตอยู่ต่อหน้าของพรานนอง เลือดสดๆยังทะลักออกมาจากบาดแผลฉกรรจ์ไม่หยุด เมื่อเห็นว่าชายคนนั้นเป็นเสือสมิง และถูกคมมีดหมอล้างอาคมไปจนสิ้นแล้ว คงจะไม่สามารถกลับไปเป็นเสือสมิงได้อีก เพราะดูจากบาดแผลไม่มีทางว่าจะรอดไปได้แน่ก็เลยรีบดึงร่างของทิดลองที่นั่งตะลึงอยู่ลุกขึ้น แบกเอาหมูป่าออกไปจากโป่งนั่นทันที ไม่อยากทนเห็นสภาพของคนกำลังจะตายได้อีก คงจะเป็นผลกรรมที่เกิดจากการกระทำของเสือสมิงตนนั้น ไม่รู้ว่าเคยกินคนไปแล้วกี่ราย เพราะมักจะมีพรานต่างถิ่นเข้ามาในป่าแถบนี้เสมอแต่ไม่มีใครสนใจใครว่ามีใครหายไปบ้าง ถือว่าสะสมแล้วกับความตายของมัน และเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำแบบไม่ลืมเลือนของทิดลอง นำไปเล่าให้พี่น้องลูกหลานได้ฟังต่อๆไป